สวัสดีครับเพื่อนๆชาวสามก๊ก มิลเลนเนียม36 ตัวละครเซิร์ฟของเกมต้นนะครับ ผมลุงภูมีคลิปดีๆมาฝากเพื่อนๆอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็เป็นคลิปเกี่ยวกับการหาป้ายภูตสี่ขานะครับภูตเลเวล 92 เนาะนะครับป้ายภูตเลเวล 92 นะครับแต่ก่อนนี้เป็นปัญหาที่ค่อนข้างที่จะหนักเอาการนะครับสำหรับเพื่อนคนไหนที่จะเล่น เลี้ยงลูกนะครับ ลูกพวกช้างนะครับ ลูกพวกม้าขวาน ลูกพวกพยัคฆ์นะครับ ลูกพวกม้าป่าคนม้านะครับ หรือพวก ป้ายม้าธนูเทพอะไรพวกนี้นะครับ เดี๋ยวนี้ป้ายพวกนี้นี่ไม่ใช่ปัญหาสำหรับเพื่อนๆอีกต่อไปนะครับ เนื่องจากว่าทาง GM ต้น นะครับ เอาป้ายพวกนี้ลงไว้ในบอส เกือบทุกๆตัวนะครับ แล้วแต่ บอสแต่ละตัวเนาะนะครับสำหรับบอสตัวเนี้ยนะครับ GM ต้นเนี่ยจักรพรรดิหลิงเนี่ยนะครับบอสที่ drop อาวุธนะครับบอส drop อาวุธ 135 นะครับ ก็เอาป้ายพวกภูตเนี่ยนะครับป้ายภูตม้าป่าคนม้านะครับ ป้ายภูตเลเวล 92 เนี่ยลงกับบอสตรงนี้นะครับ ภูตสี่ขาทุกตัวนะครับ จะลงกับบอสตรงนี้สำหรับเพื่อนคนไหนที่จะเล่นนะครับ ลูก น้องนะครับที่เป็น สัตว์สี่ขานะครับ พวกช้างพวกอะไรพวกนี้นะครับ ก็สามารถที่จะหาได้แล้วทุกวันนี้นะครับ หาง่ายนิดเดียวแล้วราคาที่ตลาดก็ไม่แพงอะไรมากมายนะครับ เริ่มตั้งแต่ M2 M3 M4M นะครับ ก็อยู่ประมาณนี้นะครับ ก็ เป็นกำลังใจให้นะครับสำหรับเพื่อนๆหลายๆคนที่จะเล่นแล้วเลี้ยงลูกนะครับ เลี้ยงลูกน้องนะครับ สายอาชีพพวกม้าธนูเทพ พวก พยัคฆ์พวกช้าง นะครับม้าป่าคนม้าอะไรพวกนี้นะครับ ก็ง่ายนิดเดียวนะครับ ตรงนี้เห็นไหมง่าย ผมล่านี่ตกเกือบทุกวัน <laughs> นะครับล่าบอสตัวนี้ตกเกือบทุกวันนะครับ ก็อย่าลืมนะครับสำหรับคนไหนที่หาป้ายอยู่ ส่วนพวกป้ายขยับไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะตาม บอสต่างๆที่ทางเกมต้นเอาลงไว้นะครับ หาง่ายนิดเดียวนะครับ ยิ่งหลังๆมานี้ ป้าย ทหารจอมจักรพรรดิอะไรต่างๆนะครับเลเวล152อะไรพวกนี้ตกง่ายนิดเดียวนะครับ อยู่ที่ตามบอส map ต่างๆนะครับ จนถึงบอส จนถึงป้ายล่าสุดนะครับ ป้ายล่าสุดก็คือ ทหารดาวพวกนี้นะครับทหารดาวพวกนี้นะครับ พวกช้างพวกอะไรเนี่ยก็ตกจากบอสหมดเลยนะครับ ป้ายก็ไม่แพงนะครับ ป้ายละ 5 MCM นะครับ ก็แล้วแต่เพื่อนแต่ละคนที่ขายในท้องตลาดนะครับ สำหรับเพื่อนคนไหนแต่ก่อนก็กังวลนะครับ ว่าจะหาป้ายยากเดี๋ยวนี้นี่ง่ายนิดเดียวนะครับเนาะนะครับสำหรับเพื่อนคนไหนนะครับที่อยากเลี้ยงลูกนะครับ เลี้ยงลูกน้องสี่ขา นะครับ ก็เริ่มเลี้ยงได้ง่ายๆ แล้วก็มีราคาด้วยไปนู่นแล้ว <laughs> ตอนนี้ก็ยังอยู่กับบอสตัวนี้อยู่นะครับ ผมก็ ยังอยู่กับบอสตัวนี้ ปึ๊บ เพราะว่าล่าบอสตัวนี้ก็ล่าหาอาวุธนะครับ เพราะว่าอาวุธบางชิ้นเนี่ยก็ยังค่อนข้างที่จะมีราคาอยู่นะครับ เพื่อนบางคนก็ยังหาอยู่ นะครับ แต่บางชิ้นก็ไม่มีราคาแล้วนะครับ แต่ว่าก็เก็บไว้เพื่อที่จะเอาไปทำการย่อยนะครับทำการย่อยทำการ ไปแลกนะครับ เหมือนแพทเก่าๆที่สามารถเอาไปอาวุธ2ชิ้น สามารถไปแลกเป็นการแหกได้เอาสามารถเอาไปแลกเป็นหินซ่อมได้อะไรพวกนี้นะครับ ผมก็เก็บไว้เรื่อยๆนะครับเผื่อวันหนึ่งนะครับมีประโยชน์ <laughs> ก็ว่ากันไปเนาะเพื่อนๆเนาะสำหรับคลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณเพื่อนทุกคนนะครับที่ติดตามรับชมอยากให้ลุงภูนะครับทำ คลิปอะไรนะครับ ก็คอมเมนต์ไว้ที่คลิปได้นะครับ ทุกคลิปนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ สวัสดีครับ